Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะช่องออมเล็ตขับนะคะวันนี้ออมเล็ตมากินเอ้ยมาที่เซเว่นไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้แต่ออมเล็ตไม่เอานะ
แต่เราสัญญาว่าเราจะทำน้ำ ทำไมถึงไม่ทำ
เพราะว่าเรากินไม่หมด
อ่าถ้าเธอทำอันนี้
อยากได้อันนี้นะเอาอันนี้
อันเดียว
ผสม
ได้แค่นี้นะ ถ้าจะกินมาม่าได้แค่นี้นะ ไม่ได้ไม่ได้ถึงร้อยนะ โอเคไหม
ทำไม
ก็เพราะว่ากินมาม่าไง ไม่ทำน้ำ
เอามาลูกหน่อยช่วยหน่อย
นะ
เขาบอกว่าเอาในนี้ด้วย
แต่เราสัญญากันแล้วว่าจะทำน้ำ
ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ยังลูกยังไม่ได้เกี่ยวก้อย
ก็เนี่ยเธอเธอก็ทำอันนี้ กินอันนี้
ลูกยังไม่ได้เกี่ยวก้อยม้าเลย
ก็พอแล้ว ห้าสิบกว่าบาท
ยังไม่ได้เกี่ยวก้อยม้าเลย
เอาไปล่ะ
อ่ะไม่เอานั้นกลับบ้านนะ
อืม
แค่นั้นก็พอแล้วลูก ไว้กินวันอื่นก็ได้นี่ อืมอ่ะ ออมเล็ตเขาจะทำมาม่านะ อันนี้
นี้หมดพี่เบ็ดได้ ถ้าเบ็ดกินอันนี้หมดพี่เบ็ดได้
กับอันนี้ เอาอีกไหมเฌอเบ็ทเอาบุกอีกไหม
ฮะ
อันนี้อร่อยมากๆ
อ่าเอาไปกินไหมยังไม่ได้กินเลย ขอกินอันหนึ่ง
เออพอดีเลย
มันเผ็ดไปไหมลูกอ่ะ
ยี่สิบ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 
เนี่ยเอามาเนี่ย
เราไปกินด้วยกัน
น้องไม่ชอบ
อ่ะเฌอเบ็ทเอามาม่าอะไร
เราอยากกินมาม่า
อุ้ยเผ็ดไปลูก เอานี้ไหมอ่ะ โอ้ยมันมันไม่ได้ ไม่ มันไม่ มันไม่ลดอ่ะ
วิเจ็ดเอ่อเฉพาะสูตรเผ็ดสูตรมาล่า
ไม่เป็นไร
สูตรอันนี้ไม่เกี่ยวเขาเขาเอาแค่สูตรเผ็ด
เออ
ไม่เอาอันนี้
เออ ไม่เป็นไรอะไรเฌอเบ็ทไม่เอาอยาก
มา ก็หนูอยากได้อ่ะ มันก็สี่สิบแปดบาทเอง
ลูกกินแบบนี้ไหมล่ะ ลูกกินแบบนี้ไหม
ฮะ
น้องถืออะไรอยู่ดูก่อน ไม่เอ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ยไหนดูดิ มันคืออะไรเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะลูก หืมเท่าไหร่คะบอกราคามาได้ไหม
มันมาตั้งนานแล้วมา
เอาลูกเอาลูก
สามสิบเก้าบาทมาตั้งนานแล้ว
อ่า อันหนึ่งอ่ะอ่ะ พี่ออมเล็ตเอาไหม โอ้ย
หนูขอหนูขอมา
เอาแค่อันเดียว
หนูขอมาม่าเลยขอมาม่าหน่อย
ถ้าเอามาม่าต้องไม่เอานี้นะ โอเคไป
ก็เอามา
นายออมเล็ตเยอะไปไหมอะลูก อันนี้เอาไปเก็บอันนึง
ก็มันพอดีอ่ะ
โอ้ยมันเยอะไปลูก
ก็พอดีเลย
เธอไม่กินค่ะ เธอไม่กินแอลมอนด์
กินไม่ใช่เอลมอน
มันคืออะไร
คลิปครับค่ะคลิป
เออ ไปเร็ว อ่ะ ไปต้มมาม่าค่ะ
หนูรักมาม่าหนูเอาสิบสี่บาท
อืม ไป จ่ายตังค์
หนูรักมาม่าหนูเอาสิบสี่บาท
โอเคเงินทองของพี่เลย
เอาไปจ่ายตังค์ก่อน เอาไปจ่ายตังค์
หนูรักมาม่าหนูเอาสิบสี่บาท
เอาไปจ่ายตังค์ออมเล็ต
หนูรักมาม่าหนูก็เลย
เก่งมากลูก ให้มาม่าอยากกินไง หรือลูกจะให้มากิน อ่ะ ไปค่ะ เราไปจ่ายตังค์กันก่อนนะคะ ถือดีๆ เร็วๆ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันก่อนนะคะ
หนูก็อยากกินอันนั้นแหละ
ค่ะ เด็กชอบทำหน้าแบบนี้อีกแล้ววะ ทำหน้าย่นทำไมลูก มันย่นน่ะ แต่หน้าเหี่ยวอ่ะลูก ไปเร็ว ทำของเขาเปื้อนอย่าทำหกได้ไหมขอร้องอย่าทำสกปรกด้วย
สกปรก
อืม
พี่เม็ดอะชอบว่าคนอื่น
ไม่ถึงนี่
ดูตัวเอง
น่ะทำหน้าย่นอีกแล้วอย่าทำดิลูก
พี่เหลนค่ะ
ใช่นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูมาม่าของเฌอเบ็ทกับของออมเล็ตกันนะคะ
มาไอฟิล์มอะ มาไอฟิล์มอะไปก่อน
เป็นไงบ้าง
แม่อุ้ยฟิล์มอะ
เดี๋ยวถ้าใส่ชาไทยอ่ะ
เฮ้ยยา พี่ไม่กินเหรอชาไทยอ่ะ
ไม่มีต้มให้นะยี่ห้อเนี้ย
อืม เอาออกมาให้หมดแล้วก็แล้วก็ฉีกเฌอเบ็ทเดี๋ยวตกค่ะเอาไว้เข้าข้างใน
มาอุกด
เฮ้ยไม่รู้ช่วย เออมา
มันต้องเป็นแห้งใช่ไหมรสเนี่ย
พอฟัง
ใช่ป่ะมันต้องแห้งใช่ไหม
น้ำซุปอะไร
เธอใส่ใส่ถุงใส่ถุงรอเลยออมเล็ต อ่ะของน้องเฌอเบ็ทใส่เครื่องปรุงให้เสร็จก่อนดิลูก ใส่เครื่องปรุงก่อน
ใส่นี่ก่อนเอาได้ค่ะ
เออ ใส่เครื่องปรุง ทำเป็นไหมเนี่ยใส่พริกไหม
มีมาม่าจีนอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่
หืม อะไรนะออมเล็ต
มีมาม่าจีนอยู่ข้างนอก มีมาม่าเกาหลีจีนอยู่ข้างนอก
หมายถึง
เขาขายสิบบาท
ของปลอม
จริง
ไม่จริง
มาหา
นี่ตุ๊กตา
ไม่ใส่หรอผงสีเหลืองอร่อยนะ
เฮ้ยอันนั้น
อันนั้นต้องเอาใส่ลูกไปเอามา เอามาเฌอเบ็ทถุงสีเหลืองต้องใส่ เอาเร็วๆค่ะ
ใส่ไปแล้ว
เอาเหรออ๋อแล้วใส่หมูสับยัง
ใส่นิดเดียวเองเหรอ
ใส่หมูสับ
มันมีแค่นี้
ออมเล็ตช่วยดิ
คุณมีชิ้นน้ำ เร็วๆ เดี๋ยวพี่ช่วยนี้
เออ
รีบใส่ให้หมด
ใส่พริกไหมเฌอเบ็ทได้ใส่พริกไหม
ไม่ใส่
โอ้ยอย่าใส่เยอะโอ้โหเค็ม
เค็มไหม
นี่เธอเอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ก่อนใส่ถุง
เอาพริกไหม ไม่เอา
เวลาหยิบใส่มันจะได้ไม่ร้อนค่ะคุณ อืม
เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก
อ่ะวางค่ะ ไม่หกค่ะคุณค่ะ เดี๋ยวดิฉันทำเองค่ะ
อุ้ยดูหน้าหนูเลยน่ะ
ก็คือฉีด
เอาน้ำซุปเยอะเลย
ชอบกินน้ำซุปเหรอ
ใช่มาก
พอแล้วเฮ้
เอาแล้วฝาปิดไปไหนคุณ
โอ้ บาท
ไอ้รถ ระวังระวังลูกระวังถุงมันไม่เท่ากัน เอาเลยถุงมันเอียงมันเอียงลูก เออทำดีๆดิ
เดี๋ยวว่ามันก็หล่นอ่ะ
อ่ะช่วยจับหน่อย อ่ะดึง อ่ะเอาฝามาปิดค่ะเฌอเบ็ท ปิดได้ไหมน่ะเวลาต้มมาม่าห้ามเอาฝาปิดออกนะคะ อ่ะ
นอกจากนอกจากว่าอยู่บ้าน
เอออ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันทิ้งไปเลย เดี๋ยวมันเป็นอันตราย
ไป
สอนสารก่อมะเร็งเอาวางข้างๆเอาวาง
มันเป็นอันตรายต่อร่าง เดี๋ยวมันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ
เออแล้วก็มัดถุงมัดจุกให้หน่อยออมเล็ต มันจุกให้หน่อย
อ่ะแม่อุมา
อ่ะ
ดึงเชือกอันนี้ดึงเชือกอันนี้
อ่ะเบาๆเบาๆค่ะ อย่าทำรุนแรงนะ วันนี้ลูกๆก็กินมาม่า พรุ่งนี้กินไข่เหมือนเดิม ไหนของออมเล็ตเป็นไงบ้าง ไหนดูแล้วออมเล็ตจะกินยังไงบ้าง
ที่แบบนี้แหละแบบนี้แล้วก็ใส่นี่
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไปดูคลิป
ใส่อันนี้แค่อันเดียวนะ
คลิปถัดไปของออมเล็ตนะ เดี๋ยวไปกิน เฮ้ย ออมเล็ตไม่มีชีสเลยนะรอบเนี้ย ไม่ใส่ชีสเหรอ
ลืม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ ใส่บุกบุกเอาแทน โอเค ออมเล็ตปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club นะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยหนูเจ็บนะเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่เราก็ใส่
เฮ้ยหนูเจ็บนะ
เราก็ใส่อันนี้ลงไปด้วย
เฮ้ยหนูเจ็บนะเนี่ย